อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับที่ 29 มกราคมนะครับ พ.ศ. 2564 ขณะนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงเท่าไหร่แล้ว 10 โมง 15 นาทีนะครับ ครับวันนี้ก็ เดี๋ยวเอาไม้ไซส์กระถาง 3 ต้น 500 นะครับ มานำเสนอมีอยู่ 2 ชุด 3 ชุด แล้วก็มีไม้ตอลีลาอยู่ 2 ต้นมานำเสนอนะครับ ก็ผมทำรากไว้ทำอะไรไว้แหละ ก็ลูกค้าท่านใดชอบก็เอาไป ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก็ไม่ได้ทรงแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้แบบบิดเบี้ยวอะไรมากมายครับ ก็อันนี้จะเป็นทรงตั้งทรงสูงลากขดไปขดมามีทรงครับ เป็นทรงสูงใหญ่นะครับ ก็จะใส่กระถางบีบไว้ แล้วก็อีกต้นนึงก็ใส่กระถางบีบไว้เหมือนกัน <laughs> ก็เพื่อจะให้รากมันรัดแล้วเดี๋ยวพอตอนอีกไปถึงท่านลูกค้าก็จะเอาขึ้นมากกว่านี้หรือจะยังไงก็แล้วแต่ ครับก่อนอื่นก็มานำเสนอน้ำมันเหลืองแม่อ้อยครับ น้ำมันดีสารพัดประโยชน์นะครับสรรพคุณดีๆราคาโดนๆครับขวดละ100นะครับไม่มีค่าจัดส่งทางพัสดุไปรษณีย์นะครับ ก็บรรเทาอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกนะครับแมลงสัตว์กัดต่อยแพ้พืชลมพิษนะครับใช้ได้ดีแล้วก็บรรเทาอาการเป็นหวัดคัดจมูกนะครับก็สูดดมชื่นใจครับเป็นน้ำมันสกัดแบบเย็นไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ผลิตโดยแม่อ้อยก็ขวดละ100ครับไม่มีค่าจัดส่งทางพัสดุนะครับผมจัดการออกค่าส่งให้เอง ซื้อ5ขวดแถม1ขวดครับซื้อ10ขวดแถม2ขวดนะครับท่านใดชอบท่านใดสนใจก็ ทักทายมาครับก็เดี๋ยว จะได้ทำการจัดส่งให้นะครับก็ของดีราคาถูกครับ ใช้ไปใช้กันดูนะครับก็แล้วก็เรื่องกระถางเมื่อวานบอกผิด กระถางไซส์6นิ้วเนี่ย จะไป140ใบนะครับไอที่ไปแล้วก็แล้วกันไปนะครับไอที่ไปแล้วเป็น105ใบ250นะครับจะไป140ใบนะครับเกินใบ2ใบ3ใบก็ผมก็ใส่ไปอ่ะเพราะว่าเอาแค่ว่าใส่กล่องได้ครับ จะไปแพ็คละกล่องละ140ใบนะครับขอค่าส่ง300นะเอ้ย140ใบนะครับรวมส่งอ่ะ300เรียบร้อยครับเป็นไซส์6นิ้วนะครับเป็นไซส์6นิ้ว140ใบนะครับก็จะไปกล่องหนึ่งกล่องปูไทยครับรวมค่าจัดส่งอะไรก็300นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาไซส์6นิ้วคืออันไหนเดี๋ยวจะงงกันเนี่ยครับไซส์6นิ้ว ก็จะไปใส่กล่องปูไทยนะครับกล่องละ140ใบ ก็ รวมค่าจัดส่งด้วยเลยก็300บาทนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาเป็นกระถางมือสองนะครับก็การใช้งานก็มีมาแล้วครั้งสองครั้งอะครับก็ยังสภาพก็อย่างเงี้ย ใช้ได้อยู่เลยใช้ได้ดีด้วยนะครับครับอ่ะก่อนอื่นอ่ะมาเลย นะครับชุดที่1นะครับขวดใหญ่ๆ ต้นสวยๆเอาเอียง ยัดก่อนให้มันตรงๆหน่อยนี่รากสวยๆเห็นไหมเดี๋ยวกดกล้องลงหน่อยนะครับจะได้เห็นชัดๆนี่ ทรงสวยๆครับชุดที่1ต้นที่1นะครับเป็นทรัพย์เศรษฐีนะครับนี่ใครอยากมีทรัพย์เยอะๆก็เอาไป นี่อ๋อด้านนี้เป็นหน้าไม้ถูกต้องแล้ว ก็หน้าไม้ก็จะแบบไม้ ไขว้ไปไขว้มานี่ทำตอลีลาได้นะเนี่ยนี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนี่ผมก็ไม่เห็นนะใส่ถุงมือก่อน อยากเป็นเกษตรกรครับแต่แพ้ปุ๋ย <laughs> ก็ ต้องสู้กันไป นี่ เปิดให้ดูก่อน นี่ด้านหลังไม้ด้านหลังไม้ก็สวย ด้านหน้าไม้ยิ่งสวยนี่ ขดไปขดมาขดมาขดไปขดไปขดมาขดมาขดไปนี่ ไม้เต็มฟอร์ม คือไม้อยู่ในกระถางมานานเนี่ยดูดิริ้วรอยเนี่ยแบบ ความแบบไม่ได้ถูกไม่ได้เบ่งแบบบุ๊บะอะไรคือเป็นไม้ที่โตธรรมชาตินะครับเพราะไม้ที่ถ้าอัดปุ๋ยเยอะๆจะทำทรงนี้ไม่ได้มันจะขึ้นโขดขึ้นอะไรไปหมดนี่ครับ เป็นทรัพย์เศรษฐีนะครับต้นที่หนึ่งชุดที่หนึ่งนะครับเป็นทรัพย์เศรษฐี ไป อึ๊บ ต้นที่สองในชุดที่หนึ่งเป็นม่วงมหามงคลตัวนี้นะครับนี่ เป็นม่วงมหามงคลนะครับกะกะหน่อยสวยดีสวยดีเสียบสองนะ โขดก็ใช้ได้ครับเอาไหนเป็นหน้าไม้ดีล่ะอ๋อตรงนี้ตรงนี้อันนี้ต้องเป็นหน้าไม้นี่ นี่หน้าไม้อยู่นี่ ก็พุ่มเพิ่มเริ่มเพิ่งจะมาครับก็ไม้ยังไม่เบ่งตัวเต็มที่เท่าไหร่แต่เสียบสอง ดอกมาละขายโลดครับเป็นม่วงมหามงคลนะครับต้นที่สองในชุดที่หนึ่งนะครับ ต้นที่สามในชุดที่หนึ่งก็เป็น ชมพูผีเสื้อ เสียบสองแต่โอ้โหกิ่งก้านทรงมาดีเลย นะครับมีสีของตอขึ้นมาแพมๆด้วยเดี๋ยว ถ้ารู้ไม่ใช่นี่สีของตอยังไม่มา แต่ครับตัวสีที่เสียบมาแล้วเป็นชมพูผีเสื้อนะครับ ก็โขดก็อ้วนใหญ่เนี่ยรากพวกเนี้ย รากลอยๆพวกเนี้ยลุกไปถึงลูกค้าพอลงปลูกอย่างนี้แล้วอ่ะพอลงปลูกเรียบร้อยแล้วก็ตัด เอามีดคมๆตัดออกอันไหนที่มันไม่ลงดินอย่างเงี้ยเนี่ย ตัดออกตัดออกตัดออกให้มันเหลือแต่รากที่ลงดินนะครับ แล้วก็มันจะได้ทำมากินต่อได้ไม่ต้องตัดเยอะครับตัดที่มันลอยๆอย่างเงี้ยออกพอแล้วข้างล่างในดินก็ปล่อยให้มันอยู่ นะครับต้นที่สามในชุดที่หนึ่งนะครับ ก็3ต้น500นะครับ3ต้น500ขอค่าส่ง60 บาทนะครับ3ต้น500ขอค่าส่ง60 บาทนะครับ มาชุดที่สองโอ้อันนี้เสียบ3สวย ก็เป็นทรัพย์เศรษฐีเหมือนกันครับวันนี้มีทรัพย์เศรษฐี2ต้นเลยแต่ดอกยังไม่มาบานเพิ่งจะเริ่มบานอันนึง เป็นทรัพย์เศรษฐีนะครับเสียบ3นะครับมี4กิ่ง5กิ่งอ่ะแต่ไม่ติดก็กิ่งหนึ่งแล้วก็มีเล็กๆขึ้นมานะครับ เป็นทรัพย์เศรษฐีนะครับ ท่านใดชอบก็ทักทายมานะครับอันนี้เป็นชุดที่2นะชุดที่2ต้นที่1นะครับ อุ้ย ลมมันแรงวันนี้ ฝุ่นเข้าตา เป็น ต้นที่1ในชุดที่2นะครับไป วางตรงนี้ก่อน ต้นที่2ในชุดที่2เป็นระฆังทองนะครับนี่ เป็นระฆังทองนะครับเป็นไม้เสียบเดียวแต่กิ่งก้านดีทรงดีโขดใหญ่ ใหญ่เบ้งเลยนะครับเต็มกระถางแล้วรากเลิกมาดีโอ้โห อันนี้มาดีมาเยอะครับนี่ นะครับมาดีมาเยอะใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยสวย ครับเป็นระฆังทองนะครับเป็นระฆังทอง ครับกิ่งก้านดีมาดีนะครับนี่ นะครับต้นที่2ในชุดที่2นะครับไป ต้นที่3ในชุดที่2เขียนก่อนเดี๋ยวลืมชุดที่2นะครับ ก็เป็นสตาร์พิงค์นี่เสียบ2โขดใหญ่ครับ โขดอ้วนใหญ่สวยนี่ ก็ถ้าไม้3ต้น500จะโขดใหญ่เอาไปก็ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับนี่3ต้น500ชุดที่2นะครับเป็นสตาร์พิงค์ ครับเป็นไม้ตัวใหม่นี่ดอก ก็เป็น5แฉกอย่างนี้ครับพอบานใหม่ๆจะอมขาวพอบานสัก 3-4 วันจะเป็นชมพูเข้มนะครับ ก็เป็นชุดที่2ต้นที่3นะครับ ก็3ต้น500ครับขอค่าจัดส่ง60 บาทต่อชุดนะครับมาอีกไหมมีอีกไหมมามีอีกชุดที่3โอ้เป็นไม้ทรงงูเลื้อย ฟู่เป็นไม้ทรงสูงงูเลื้อยงูเลื้อย อันเนี้ยทำใส่กระถางทรงกีบอาจจะสวยเพราะว่ามันเป็นไม้ที่ มีทรงอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะชดช้อย อันที่เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ ชมพูบานเย็นนะครับเป็นลูกไม้ สวยเนี่ยเห็นไหม กิ่งก้านดีทรงดีครับชุดที่3ต้นที่1นะครับ ไป สวยมากสวยมาก ลูกไม้นะครับตัวชมพูบานเย็นนะครับสวย เสียบเดียวแต่ต้นสูงต้นสูงกว่าชาวบ้านเขาเลย นะครับมีเอวมีทรง นี่ครับ ชดช้อยสวยมากดูดิตึ๊ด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 ขึ้นมาเป็นชมพูลูกไม้นะครับสีบานเย็น ต้นที่2เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่น2นะครับเสียบ5ด้วยโขดใหญ่ เนี่ยครับไปถึงก็ลูกค้าก็เนี่ยอันเนี้ยเอามีดคัตเตอร์กลมๆตัดออก นี่อยู่ในดินเยอะนะไม่ได้ยกเพิ่งเปิดโขด เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่น2นะครับ ในกระถาง8นิ้วนะครับเสียบ5โขดอ้วนๆโขดอ้วนสวยทีเดียวแหละใช้ได้เลย นะครับ ที่2นะครับ ต้นที่3ในชุดที่3นะครับเป็นตัวดอกหอม เป็นลูกไม้ตัวดอกหอม ผมดมเปิดซิงก่อน ผมชอบมากเลยแล้วก็มีต้นใหญ่อยู่ข้างหลัง แต่ต้นใหญ่เนี่ยเดี๋ยวผมจะดูว่าถ้าต้นใหญ่เนี่ยมันจะหอมเหมือนต้นเล็กไหมนะครับอันนี้ก็ต้องดูกันอีกที นะครับว่าต้นใหญ่มันจะหอมเหมือนต้นเล็กไหมนะครับ แต่ต้นเล็กเนี่ยหอมแต่ว่าไม้มันดอกหอมยังไงมันก็ดอกหอมนะครับต้นที่3นี่มีหน้าทองด้วย ไปใกล้ๆไปใกล้ๆ ต้นที่3นะครับโอ้ยคันจมูก พอดมแล้วก็คันจมูก ต้นที่3นะครับต้นที่3ในชุดที่3นะครับ3ต้น500เป็นตัวดอกหอมกิ่งก้านดีทรงดีพุ่มดีนะครับใช้ได้เลย นะครับ <coughs> ไป3ต้น500นะครับขอค่าส่ง60ครับเรียบร้อย อ่ะมาอันนี้มานำเสนอมีไม้ ตอลีลานี่สีขาว ขาวศิวานนท์เดี๋ยว ตัวนี้มันดอกคว่ำลงอ๋อกลวยดอก ขาวศิวานนท์นะครับตัวนี้ตัวขาวศิวานนท์นะครับ จะอมเหลืองเนี่ยครับกลีบดอกข้างในจะเป็นสีเหลือง แล้วก็ใบมันจะเป็นสีขาวนะครับก็เป็นตัวขาวศิวานนท์ ดอกไม้อย่างนี้ นี่ ดูความสวยนี่ นี่ อันนี้เป็นหน้าไม้นี่หน้าไม้นี่ ก็กิ่งก้านดีทรงดีครับข้างนะครับ ข้างหลังนะครับ อันนี้ต้องดูรอบๆเสียบ5นะครับเสียบ5นี่ ก็ต้นใช้ได้ต้นใหญ่สวยนะครับนี่ ท่านใดชอบก็ทักทายมาเนี่ยครับเนี่ยครับเป็นไม้ตอลีลาอีกต้นหนึ่ง ทรงสวย ขายไม่แพงครับต้นละ300นะครับต้นละ300ขอค่าส่ง เท่าไหร่50 บาทนะครับแล้วก็อันนี้ต้นหนึ่ง อันนี้เป็นทรงสูงนะผมบีบกระถางไว้ข้างในเนี่ยขวดเต็ม ผมบีบกระถางจะให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยเนี่ยแล้วเป็นดอกตัวนี้ด้วย ดอกสวยๆเลยหวานๆเลยตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยเป็นไงสี นี่เป็นทรงอย่างนี้ อยู่ในกระถางสีขาว เท่าไหร่เนี้ยเนี่ยอันนี้ผมเอามาไว้ใส่ไอ้ อะไรนะไอ้ แกะไอ้ ทับทิมแคะ แต่พอดีว่า ถอนส่งตุ้มให้ลูกค้าไปมันก็เหลือผมก็เอามาใส่ ก็ใช้ได้ครับโขดเบ่งตัวเร็วก็ แออัดยัดเยียดอยู่ในนี้แหละโขดมันใหญ่ คือผมจะทำรากล่างด้วยรอบ2รอบ3งั้นนี่ตัดรอบ1ไปแล้วลงรอบ2ครับก็ให้ดอกแล้วก็เลยเอามานำเสนอลูกค้าก่อนเนี่ย นี่ครับก็สวยทรงสวยสูง <laughs> สูงเป็นศอกอ่ะเนี่ยครับก็ ชอบทรงนี้นะครับจะบีบกระถางใครไปใส่กระถางทรงจีบก็สวยนี่สูงยาวมีแขนมีขาสวยดีนี่ให้ดอกอย่างนี้นะครับ อ่ะสองต้นเนี้ย เอาไป2ต้น500ง่ายๆสบายๆขอค่าส่ง50นะครับ ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับมีไซส์เดี๋ยวพาไปไซส์11นิ้วไซส์11นิ้วนะเดี๋ยวพาไปแป๊บนึง จะลงทีเดียวให้มันเสร็จไปเลยนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะได้เลือก แล้วก็มีอันนี้ครับเดี๋ยวจะให้ดูนี่ อันนี้เห็นไหมถ้าลูกค้าเห็นไหมผมก็ไม่ค่อยได้เดี๋ยวผมต้องดูก่อนนี่สี่ต้นเนี้ยเนี่ยที่ผมขายไว้1,200นะครับ1,200ขายเหมาเลย1,200ก็ค่าส่ง100 1,300นะนี่ ส่วนไอ้สี่ต้นเมื่อวันนั้นก็ลูกค้ารับไปแล้วเรียบร้อยนี่มันก็มีตัว ชมพูผีเสื้อนะครับ แล้วก็มีตัวสตาร์พิงค์นะครับแล้วก็มีเนื้อนวลกับสีขาว ขาวซิวานนท์นะครับต้นที่5 2 4ในต้นเดียวแล้วก็มีบัวชมพู แล้วก็แสงจันทร์นะครับนี่ นะครับ ก็สี่ต้น4ต้น1,200นะครับขอค่าส่งก็100 บาทนะครับท่านใดชอบก็ทักทายมามี2ชุดมีชุดสุดท้ายแล้วอันนั้น ก็คือว่าที่ผมลงไปก็คือจะไม่ มันซ้ำอ่ะก็คือว่าให้ปล่อยออกไปเลยเพราะมันหมดช็อตของมันเอาเดี๋ยวผมวางดีๆก่อน ครับได้แล้ว เอาเอียงอีก เรียบร้อยยังเห็นไหม หน้าผมไม่ต้องมองนะมองต้นไม้พอ อ๋อเดี๋ยวลืมเอาไว้นั่นมา มาสวยๆครับสวยๆวันนี้ไซส์11 นิ้วใช้ได้เลยดีครับมาต้นที่1เลยอึ๊บ เหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน2นะครับโอ้โหสีเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน2นี่มันต้องอยู่เดี่ยวๆนะ คือมันต้องอยู่เดี่ยวๆอยู่เยอะๆแล้วมัน คือสีมันหวานอะสีมันหวานคือมันหวานมันไปสู้ความจัดจ้านไม่ได้หรอกความจริงก็คือความจริงเสียบสี ตอลีลาด้วยนะ นี่ดูข้างหลังนะครับ ต้นที่1นะครับต้นที่1ตอลีลานะเนี่ย เสียบ4เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน2นะครับนี่ดูข้างหน้า ไม่ต้องใส่กระถางใหญ่ครับไม้ตอลีลาอย่าไปใส่กระถางใหญ่ใส่กระถางใหญ่มันเสียทรงมันก็จะกลายเป็นเบอร์บะ ใส่กระถางเล็กๆบีบลงอีกก็ได้ครับเนี่ย ใส่กระถาง10 นิ้ว11 นิ้ว12ใส่กระถาง12 นิ้วเนี่ยแหละครับ อันนี้มัน11เนาะใส่กระถาง11เหมือนเดิมก็ได้ครับบีบให้มันอยู่เท่านี้ก็เลี้ยงเท่านี้ประมาณปีนึงแล้วค่อยว่ากัน แล้วก็ยกขึ้นมาดูรากอีกนี่รากรอบ1รอบ2เรียบร้อยรากรอบ3แล้วนะครับที่ไปอยู่กับลูกค้านี่ เหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน3นะครับ เฮ้ยเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน2นี่ ขดๆอย่างนี้นี่ เนี่ยครับเป็นแบบเหมือนคนเบ่งกล้ามครับนี่เป็นแขนเบ่งกล้ามนะครับ ต้นที่1นะครับสวยๆเลยเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน2นะครับสวยมากสวยมาก ต้นที่2นี่ทรงสูง เสียบ2 4 6เสียบ6นะครับเป็น ขาว ใครหาขาวก็เอาไป นะครับขาวเป็นขาวนะครับตัวนี้ เดี๋ยว อ๋อตัวนี้เป็นขาวจันทรานะครับ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ตัวนี้เป็นขาวจันทรานะครับนี่ เลขที่2นะครับตัวนี้เป็นตอนแรกผมนึกว่าขาวศิวานนท์พอมาเห็นใกล้ๆมองผ่านๆอ๋อตัวนี้ขาวจันทราครับขาวจันทรานะครับดูต้นที่2นะครับโขดอ้วนๆใหญ่ๆเลยทรงนี่ปิ้วๆนี่ เป็นขาวจันทรานะครับผมก็เอ๊ะมันทำไมมัน กีบดอกมันป้านๆหว่า พอมองผ่านๆพอมานั่งมองใกล้ๆอ๋อมันขาวจันทรานี่หว่าดูใบมันจะงิกๆใบมันจะแบบงอๆหน่อยขาวจันทราจะใบงอๆหน่อยถ้าให้ปุ๋ยตัวหลังสูงผมว่ามันน่าจะเป็นเขาแกะได้เลยนะขาวจันทราใบมันจะมีเอกลักษณ์มากเลย นะครับต้นที่2เป็นขาวจันทรานะครับไป หาที่วางก่อน ปึ๊บมา ต้นที่3เป็นระฆังทองนะครับ ใช่ไหมต้นที่3เป็นระฆังทองครับ โขดใหญ่ โขดใหญ่สวยใช้ได้เลยครับ โอเคเลยต้นที่3นะครับเนี่ย แม่สวดทรงองค์เอวดีจัง ยกขึ้นหน่อยยกให้เห็นหน่อยนี่เห็นไหม ก็ยังไม่ใหญ่เบ่งเท่าไหร่ของวันนี้ของพี่ อาชาหรืออาญาอะไรครับที่สั่งต้นเดียวเป็นแสงจันทร์นะครับที่ผมหาให้ต้นนั้นนะผมก็จะแถมต้นผมก็จะแถมไม้ไซส์8 นิ้วไปอีกต้นหนึ่งนะเพราะว่าโขดมันยังไม่เบ่งตัวครับมันมีแต่รากโขดมันยังไม่ใหญ่ พอถอนขึ้นมามันไม่ใหญ่ไม่ได้อย่างที่ผมคิดไว้ว่ามันจะโขดมันต้องเบ่งนะครับแต่กิ่งก้านทรงดอกมันไม้ตัวนี้มันจะแบบเหมือนกับว่ามันจะ ตอที่พี่ได้ไปมันเหมือนกับว่ากิ่งมันจะชูดคือไม้มันทำมาหากินคือขึ้นกิ่งขึ้นใบขึ้นดอกมากกว่าที่จะลงโขดนะครับ มันก็เลยมีแต่รากแล้วก็โขดมันจะไม่ใหญ่เต็มผมก็เลยแถมไม้ไซส์8 นิ้วไปให้ ต้นหนึ่งนะครับก็เป็นการขออภัยที่ผมแบบ มันไม่ได้ใหญ่มันไม่ได้ใหญ่ตามที่ ผมคิดไว้ว่าในดินมันน่าจะมีอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่มีมันเป็นรากเส้นเล็กๆวิ่งไปหมดเลยแล้วก็ขึ้นใบขึ้นดอกแบบที่นั้นอ่ะแบบที่เห็นนะกิ่งชุด ดอกเยอะแต่โขดไม่เบ่งช้าพูดง่ายๆก็เลยแถมต้นไม้ไปอีกต้นหนึ่งนะครับก็ฝากขอโทษด้วยนะครับที่แบบไม่ได้อย่างที่แบบผมวาดหวังไว้เองแหละว่ามันต้องใหญ่ต้องอ้วน เพราะผมเห็นข้างบนมันกลมๆแล้วใช่ไหมผมนึกว่าแบบในดินจะเบ่งแบบทุกต้นไม่ใช่มันก็คือพอลงไปแล้วมันก็มีแต่รากเล็กเลยนะครับก็เลยแถมไม้ให้ไปนะครับอ่ะต้นที่เท่าไหร่เนี่ยต้นที่3ไป เป็นระฆังทองนะครับนี่ต้นที่3นะครับก็โขดอ้วนใหญ่สวยใช้ได้เลยใช้ได้ทีเดียว ครับ เสียบ3นะครับ เสียบ3ออก18 นาทีละ เสียบ3นะครับเป็นระฆังทองนะครับไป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 เร็วๆหน่อย ต้นที่4เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่น3วันนี้ เหลืองมาแรงเหลืองมาแรงครับเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่น3นะครับเสียบ1 2 3 4 5อันนี้ก็ติดนะครับแต่ยังไม่มาเสียบ5นะครับมี6กิ่งแต่ติด5นะครับต้นที่4 ต้นที่4นะครับ ท่านใดชอบต้นไหนก็ทักทายมาเปิดโขดนี่เห็นกัน ก็ยังไม่ได้ตัดแต่งอะไรนะครับลูกค้าไปก็ตัดไอ้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยออกนะครับต้นที่4นะครับกิ่งก้านดีตรงดีใช้ได้ อ้วนสวยดี นะครับต้นที่4นี่ครับ เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน3นะครับ ต้นที่ต่อมาต้นจะละเดี๋ยววางไว้ก่อนต้นที่4นะครับเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน3อ่ะโอเค นี่อุ้ย มองไม่เห็น ที่4ปึ๊บ วางไม่ให้มันเกะกะ ต้นที่5ทรัพย์เศรษฐีครับ ใครอยากมีทรัพย์สินเยอะๆอะไรก็เอาทรัพย์เศรษฐีไปดูแล นะครับ ยกหน่อยยกหน่อยนี่ดูรากดูราก ดูรากดูทรงต้นที่5นะครับต้นที่5อุ้ย เป็นทรัพย์เศรษฐีนะครับต้นที่5นะครับกิ่งก้านดีทรงดีโขดกลมดีครับมีราก ตรงมีรากวิ่งแบบ ต้นนี้ดูเฉยๆไม่มีอะไรแต่ไม่ใช่พอเปิดมาอ๋อรากมันเป็น รากมันเส้นใหญ่ๆมันไม่ได้เถอะทะมันเป็นรากเส้นเส้นวิ่ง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 เต็มเลย นะครับเป็นทรัพย์เศรษฐีนะครับต้นที่5เสียบ3เสียบ4กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีใช้ได้ครับนี่ ครับกิ่งจะชุดๆหน่อยไม้ที่กิ่งชุดๆจะแบบ โขดไม่ค่อยเบ่ง ต้นที่6แม่มาอีกแล้ว เหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่น3นะครับต้นที่6นี่ ต้นที่6นะครับ เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่น3ก็สวยครับโอ้โหอันนี้เสียบ2 4 5เสียบ5นะครับแต่กิ่งมันชุดถึงว่าทำไมโขดมันไม่เบ่ง กิ่งมันชุดกิ่งมันชุดผมก็ว่าทำไมพุ่มเยอะจังโขดมันเล็กจังเนี่ยโขดไม่เบ่งเห็นไหม สวยอ่ะ แต่รากมันเยอะ ต้นที่6นะครับเป็นเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน3นะครับโอ้โหพุ่มดีพุ่มเวอร์วังอลังการอ่ะ โขดสวยครับโขดสวย รากดี ค่อยๆเปิดโอ้สวยกำลังเบ่งกำลังเบ่งแต่จะช้าหน่อย นะครับนี่ โอ้โห แต่พุ่มบนนี่ไม่ต้องพูดถึงครับให้เยอะ <laughs> ให้เยอะให้เยอะอ่ะมา ต้นที่6นะครับผ่านไป วันนี้เหลืองเพิ่มทรัพย์จะเยอะก็มันมีทั้ง2เวอร์ชันก็ขายไปให้หมดดอกมันบานแล้วนี่ ต้นที่7อันนี้จะแบบรากจะรกๆหน่อยนะ รากจะรกๆหน่อยนะ ตัดแต่งเอาหน่อยต้นที่7เดี๋ยวเขียนก่อน อันนี้เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่น2นะครับก็จะนวล กว่าเขาเห็นไหมอุ้ยใกล้ไปอีกนี่จะนวลกว่าเขาอันนี้เป็นเวอร์ชั่น2นะครับ ต้นที่7นะครับ ก็จะมีตัวหน้าทองให้หน่อยนึง นะครับก็แกะออกแล้วมันคือมันลอกได้ก็ลอกออก เดี๋ยวสีเดี๋ยวพื้นเดิมก็มาครับ ก็โดนแดดเผาครับเดินแดดเผา ต้นที่7นะครับโคตรสวยตัดไอ้ที่เนี่ยระยงระยางออกนี่สวยเลยเนี่ยระยงระยางเนี่ยเห็นไหม ตัดออกหน่อยนะครับ ต้นที่7นะครับกิ่งก้านดีตรงดีครับเป็นเวอร์ชั่น2นะครับเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่น2นี่ ต้นที่7ไป แล้วก็อะไรดีอ่ะผมก็ไม่ขายทุกต้นหรอกนะผมดูที่ดอกบานดีกว่าลูกค้าจะได้เห็นอ๋อลูกค้ามาแล้วเขามาเอากระถางไปแล้วเอามาเอาต้นไม้ไปแล้ว อ่ะต้นที่8สวยๆใหญ่ๆมา เป็นระฆังทองนะครับต้นที่8ต้นที่8เป็นระฆังทองวันนี้ลมดีมากเลยลมโบก ผมกระจุยหมดต้นที่8เป็นระฆังทองนะครับ สวยๆเลย โอ้ขวดดีขวดใหญ่เปิด นี่ก็ยังผมยังไม่ได้เปิดนะนี่เปิด ก็รากลกๆก็เอาออกครับ อย่างเงี้ยเอาออก ครับให้มันเป็นลำๆลงไปหากรากใหญ่หน่อยก็จัดไปถึงลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าจะเห็นเองรากที่ข้างบนลงปลูกก่อนนะครับลงปลูกแล้วค่อยคัด ไม่ใช่คัดตั้งแต่บนยังไม่ได้ลงปลูกมันบางเส้นมันใช้ได้แต่เรามองจากข้างบนที่เราแบบยังไม่ได้ลงปลูกมันใช้ไม่ได้หรือว่าไม่ถูกใจ พอตัดไปแล้วพอลงอ้าว ตัดไปแล้วเสียของเนี่ยครับลงปลูกก่อนลงปลูกแล้วก็ค่อยคัดรากอย่างเงี้ยครับลงปลูกให้เรียบร้อยเนี่ยมันไปมันจะมีเขียวอ่อนกับเขียวแก่เนี่ยก็ยกขึ้นมาอีกสักนิ้วสองนิ้วก็ได้ครับนี่เห็นไหม เนี่ยมันรอยเปิดไว้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย พอไปลงก็เนี่ยลงเนี่ยนับจากตรงนี้ไปสักประมาณนิ้วสองนิ้วก็ได้แล้วก็ลงปลูกนะครับไม้มันจะได้ขดสูงหน่อย แล้วก็ตัดเฉพาะไอเนี้ยครับอย่างเงี้ยเอาออกแต่ที่ลงดินอย่างเงี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่ต้องแต่ที่ลงดินอย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องแต่ถ้าหากมันไม่สวยมันบิดมั่วซั่วก็ตัดได้นะครับ ต้นที่8นะครับระฆังทองสวย เยอะเยอะอันนี้ยาวยาวใหญ่ยาวเยอะ เดี๋ยวผมหาก่อนมีอีกไหม เดินดูแป๊บนึง อ่ะ พญาเพิ่มทรัพย์ไหม อ่ะต้นที่9 9ต้นก็พอละ24 นาทีแล้วต้นที่9พญาเพิ่มทรัพย์ นี่ครับขวดสวยๆเสียบ4นะครับเป็นพญาเพิ่มทรัพย์ รูปก็งามนามก็เพราะนะครับไปอยู่บ้านใครก็ให้คุณให้ประโยชน์กับบ้านนั้น นะครับผมอวยพรให้นะมันเป็นไม้มงคลอ่ะมันชื่อเสียงก็ต้องมงคลจะ ชื่อเสียงโหดร้ายโหดร้ายไม่เอาชื่อเป็นขนมเป็นอะไรก็ไม่เอานี่ครับเป็นทรัพย์ เป็นพญาเพิ่มทรัพย์นะครับหย่อยังไม่บานเลยแต่อยากนำเสนอคือมันแดงอมขาว ใบดีทรงดีโขดสวยนะครับเดี๋ยวยกก่อนอุ้ย ยกให้มันตั้งตรงๆเนี่ยวางหน้าบ้านครับวางหน้าบ้านอย่าไปปลูกชวนชมหลังบ้านนะครับปลูกชวนชมหน้าบ้าน ให้คนมาเห็นแล้วจะได้ชื่นชมเป็นสิริมงคลนะครับ เราทำทุกอย่างให้เป็นสิริมงคลอย่าทำอะไรลงไปหรือว่าปลูกต้นไม้แล้วปลูกไปงั้นๆแหละไม่เอา ปลูกต้นไม้ก็เพิ่มความเป็นสิริมงคลเพิ่มความสวยงาม ตามหลักศาสนาอิสลามของผมมาสอนไว้คือทุกอย่างทุกการกระทำสำคัญที่การเนียดการเนียดก็คือการอธิษฐานจิตนะครับการเนียดในภาษาไทยก็คือการอธิษฐานจิตนะครับเราลงปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งเราก็อธิษฐานจิตขอให้การปลูกต้นไม้ครั้งเนี้ย สร้างความเจริญรุ่งเรืองสร้างความมีความสุข แล้วก็ขอให้ต้นไม้มีความสวยงามเป็นที่ชื่นชมแก่ผู้พบเห็นอะไรก็ว่าไปเอาเป็นเรื่องดีๆไว้ก่อน แล้วทุกอย่างมันก็จะดีอย่างถ้าคุณปลูกต้นไม้ปลูกไปงั้นปลูกไปงั้นไม่ดูแลไม่อะไรต่อให้ต้นไม้มันไปดียังไงมันก็โทรมมันก็ไม่สวย และทำทุกอย่างถ้าเรามีการอธิษฐานจิตที่ไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็จะได้รับสิ่งไม่ดี แต่ถ้าเราอธิษฐานจิตที่ดีทำที่ดีต่อให้มันเป็นดอกผักบุ้งก็เหอะมันก็จะงดงามสวยเป็นที่ถูกตาต้องใจกับผู้พบเห็น อันนี้ไม่ใช่เป็นความเชื่อนะอันนี้เป็นหลักเลยเป็นความจริงเลย ทุกอย่างมันอยู่ที่เราอธิษฐานจิตทุกอย่างตามหลักศาสนาของผม อิสลามจะบอกไว้เลยทุกการกระทำสำคัญที่การเนียดต่อให้คุณจะทำดีขนาดไหนแต่คุณเนียดไม่ดีคุณมีจิตอธิษฐานที่ไม่ดีมันก็จะไม่ได้ นะครับต่อให้การกระทำของคุณแต่จะบอกว่าอุ้ยงั้นผมทำไปขโมยเขาก็คิดให้ดีๆก็ได้ดีดิอันนั้นไม่ใช่อันนั้นเป็นสิ่งที่จะโต้แย้งคือเพิ่มความโง่เขลา กับผู้ที่โต้แย้งอย่างนี้เพิ่มความ ตกต่ำกับผู้ที่โต้แย้งแบบนี้ เราแนะนำกันในทางที่ดีเราไม่มีการมานั่งโต้แย้งปัญญาอ่อนอย่างนั้นผมไม่ชอบ รู้สึกว่าเนี่ยผมบอกผมพูดวิชาการไม่ได้ <laughs> พอผมพูดวิชาการแล้วมันก็จะไปเรื่อย นะครับก็เอาเป็นว่าวางหน้าบ้านครับวางข้างบ้านข้างบ้านให้ใครพบใครเห็นใครอย่าเลี้ยงต้นไม้แล้วเก็บไว้ดูคนเดียวซ่อน <laughs> เลี้ยงต้นไม้แล้วให้ต้องให้คนมามองแบ่งปันความชื่นใจครับแล้วเราจะได้บุญ แม้แต่รอยยิ้ม เมื่อยิ้มให้คนอื่นแล้วคนอื่นสบายใจเนี่ย เราก็จะได้บุญนะอันนี้เป็นสิ่งที่ศาสนาบอกครับก็จะมีเรื่องศาสนานิดหน่อย เพราะว่าศาสนากับมนุษย์มันของคู่กัน นะครับ ก็ ทุกศาสนา เป็นศาสนาที่ดีทั้งนั้นครับหลักการทุกศาสนามาเป็นหลักการที่ดีถูกต้องเป็นคู่มือการใช้ชีวิตของมนุษย์ แต่ไอ้ที่โจมตีกันว่าไอ้นู่นไม่ดีไอ้นั่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดีอ่ะก็คือมนุษย์ บิดผิวเบี่ยงเบน เพื่อสร้างความแตกแยกสร้างความร้าวฉานทุกที่อะครับ จะมีมนุษย์จำพวกหนึ่งที่คอยที่จะทำให้เกิดความแตกแยกและความร้าวฉาน เป็นความสุขหรือเป็นอะไรผมก็ไม่เข้าใจนะเดี๋ยวเรื่องกระถางมัน มันก็จะต้องมีมนุษย์จำพวกนี้อยู่บนโลกนี้เพราะว่าพระเจ้าสร้างทุกอย่างมาหลากหลายเพื่อให้มนุษย์ทุกคนได้พิจารณาถึงความดีความชั่วความทุกอย่าง เพราะนั้นมันก็ต้องมีทุกรูปแบบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาไม่ใช่เกิดเป็นมนุษย์แล้วกินขี้ปี้นอนจบข่าวไม่ใช่ เจ้าสร้างมนุษย์มาเพื่อให้พิจารณาเพื่อให้กระทำความดีเพื่อให้ ตัวเราเองนั้นได้มีความสุข เพราะชีวิตบนโลกมนุษย์นี่มันสั้นนิดเดียว น้อยมาก น้อยจริงๆครับแป๊บเดียวเนี่ยอย่างผมก็เอาตัวอย่างเป็นตัวผมเลยเนี่ยผมกระพริบตาไม่กี่ครั้งเนี่ยผมแก่แล้ว45ผมยังจำความเด็กของผมที่ปั่นจักรยานเล่นสนุกสนานเสเฮฮาได้อยู่เลยเพราะผมรู้สึกว่ามันแบบเหมือนกับว่าหลับฝันไปแล้วตื่นมาเราอายุเท่านี้แล้วและหลับฝันอีกทีตื่นมาคงจะตายแล้ว เพราะนั้นก็สร้างความดีไว้เยอะๆครับห่วงใยกันดูแลกันรักกันนี่ผมเหมือนผมขายต้นไม้เป็นเรื่องรองเลยผมก็อยากจะนำเสนอแนวคิดของผม นะครับก็ ห่วงใยกันรักกันดูแลกันครับพึ่งพาอาศัยกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเกื้อกูลกัน ไม่มีใครรวยที่สุดในโลกและไม่มีใครจนที่สุดในโลก ทุกอย่างต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลกันครับไม่มีใครสามารถอยู่คนเดียวบนโลกนี้ได้ แม้แต่อากาศเราก็ยังต้องพึ่งพาอากาศในการหายใจเลยไม่มีใครเก่งที่สุดในโลกและไม่มีใครแย่ที่สุดในโลก ทุกอย่าง ต้องเป็นระบบของมันพระเจ้าสร้างทุกอย่างมาสมดุลครับมนุษย์ทำให้มันเสียหายเอง ก็ ทุกอย่างมนุษย์ อาธรรมต่อตัวเองไม่ได้ว่าใครจะทำอะไรเราทำร้ายตัวเราเองตลอดมา เพราะนั้นก็ฝากฝังฝากกันไว้ให้คิดครับอ่ะวันนี้มีเท่านี้ละพอละ ครับก็มีนำเสนอเท่านี้แหละมีกี่ต้นเนี่ย9ต้นนะที่เหลือมันดอกไม่บานก็ค่อยว่ากันแล้วกันครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ